หนูได้ขึ้นแล้วค่ะครองบัลลังก์เรียบร้อย
อ่า อ่า
แม้จะแบบไม่ถึง1 EP ครึ่ง EP ก็ยังดีแม่อยู่อะได้ขึ้นแล้ว
เออ เออส่วนที่เหลือจะเอาคืนเขาไหมคะ
EP สุดท้ายคอยดูค่ะ
อ่าไม่หยุดกลับมา
เป็นไงบ้างกับความสำเร็จของเรากับการแสดง 9 EP
ก็ดีใจมากๆนะคะ ก็ขอฝากแม่หยัว EP ที่ 10 ด้วยนะคะ รับรองว่าไม่เหมือนอย่างที่คนคิดเอาไว้ค่ะ
อื
อุ้ย
ม
spoil และ
อ่า
ตั้งใจทุกคนตั้งใจมากก็อยากให้ทุกคนได้ดูค่ะ
หลายคนมองว่าสรุปแล้วเราทำเพื่อลูกไม่ได้ทำเพื่อผู้ชาย
หมายว่าไม่ผิดเลยค่ะ เพราะว่า character ใหม่อะใหม่รู้สึกว่าเวลาเรารักใครสักคนนะคะพอเรามีลูกปุ๊บอะค่ะ ความรักมันจะเปลี่ยนไปที่ลูกคนแรก ลูกอย่างแรกก่อนเลย ดังนั้น มันก็เปลี่ยนไปอะค่ะ แต่ตัวพี่วามนเองเขาก็ ตั้งหน้าตั้งตาอยู่ในสิ่งที่เขาทำเขาก็มีเหตุผลของเขาเนาะแต่เราอะความรักของเรามันไม่ใช่เขาแล้วไงมันคือลูกเป็นลูกอย่างแรกแล้วทีนี้ก็เป็นลูกเป็นหลักเลย ใช่ทุกคนก็จะคือหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นคนที่ฆ่าลูกเพื่อให้ชูขึ้นบัลลังก์แต่ภาคนี้เป็นคนที่ เลือกลูกเอาไว้ แต่ด้วยเหตุผลต่างๆนานามันเลยกลายเป็นว่าลูกเราต้องเสียลูกไป
จริงๆการแสดงออกของความเป็นแม่อย่างเงี้ยค่ะใหม่มันยากไหมสำหรับเรา
ไม่ยากเลยอ่ะ ชอบ
ชอบมีลูก
ไม่รู้สึกว่าใหม่อยากเล่นหนังครอบครัว
เออ
ชอบอะค่ะ ชอบอยู่แล้ว
หรือว่าถึงเราถึงวัยแล้วเหรออยากเล่นหนังครอบครัว
ไม่รู้สิใหม่ก็มีลูก4 คนนะตอนเนี้ยใช่ไหมใหม่ก็มีลูกในค่ายดังนั้นมันเหมือนแบบ เราชอบอยู่กับเด็กด้วยค่ะ ชอบเห็นเด็กๆ ชอบเล่นกับเด็กก็ดีอะค่ะ
แสดงว่าเราดูแล้ว energy ความเป็นแม่ของเรามีตรงนั้น
ต้องให้คนดูดูว่าแบบว่าใหม่พอจะเป็น แม่ที่อบอุ่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องนี้มีลูก3 คนนะคะ
อ่า
inter fan เองก็เยอะเหมือนกันนะ คะ
inter fan อ๋อใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าแม่หยัวได้ไปฉายที่เวียดนามฉายที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากอยากให้ทุกคนได้ดูไทย content แล้วก็ประเพณีไทยวัฒนธรรมไทยของเราได้ไปไกลๆค่ะ
อ่ะฟ้องเรียบแล้วตอนนี้
อุ้ย
เอาเริ่มจากก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับใหม่ที่รู้สึกว่ามันต้องถึงเวลาสักที
ได้ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของฟ้องอะไรเงี้ยนะคะ ก็ คือมันเริ่มมาจาก เรื่องของน้องแมวเนาะทารุณกรรมสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็ทรมานสัตว์ ซึ่ง มันเริ่มมาจากอันนั้นค่ะ แล้วก็มันกลายเป็นว่าทุกคนก็เริ่มเอาใหม่ไปแขวน
อ่า
แล้วก็เอาใหม่ไปว่าในโซเชียลต่างๆ มากมาย ซึ่งใหม่เองก็อยู่มาเป็น10 ปีใหม่ไม่เคยคิดที่จะทำเลยค่ะ ไม่เคยคิดที่จะทำเลย แต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนแบบ คนรอบข้างเราขอให้พิจารณาว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราควรจะมาปกป้องตัวเอง เพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับใหม่เลยอะเนาะใหม่ไม่ได้เป็นคนจ้างใหม่ไม่ได้อยู่ในซีนใหม่ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอคนเอาใหม่มาแขวนปุ๊บแล้วก็กลายเป็นว่า ขุดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตใหม่แค่อยากจะบอกว่าใช่ค่ะ ทุกคนมีอดีตที่เคยผิดพลาด เราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เราสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้ไม่ทำผิดอีกและปรับปรุงตัวเองมากขึ้น ใหม่ไม่อยากให้เอาใหม่มาเคี่ยนตีทุกๆครั้งที่ใหม่ล้มจะต้องเอาเรื่องทุกเรื่องมาแล้วเคี่ยนตีใหม่ให้ใหม่ล้มจนใหม่รู้สึกว่าต้องเคี่ยนตีถึงขนาดไหนความผิดที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตมันถึงจะหายไป
เหมือนว่าตอนนี้ไม่หมดความอดทนที่จะเราทนมาเป็นสิบสิบปีแล้วอะไรอย่างนั้นเหรอ
ใหม่มีคนรอบข้างช่วยบิว
แสดงว่าดูเหมือนรู้สึกว่าเขาจับเราไปเป็นสนามอารมณ์ของเขา
ที่จริงตอนที่เราสมัครมาเป็นนักแสดงอะค่ะใหม่เชื่อว่าเราสมัครมาเพื่อที่จะแสดงหาเงินสร้างรอยยิ้มเนาะแต่ในใบสมัครเรามันไม่ได้มีเขียนว่าเราพร้อมมอบชีวิตให้คุณด่าเราได้เนาะ
อ่า
เราก็ไม่ได้คือเป็นคนของประชาชนทำผิดก็ควรจะได้ยอมจะได้เขาเรียกอะไรทำผิดก็มีสิทธิ์ที่จะถูกติเตือน
อ่า
อืม
ถูกว่าได้แต่ถ้ามันเกินกว่าสิ่งที่มันจำเป็นมันกระทบจิตใจใหม่ก็อยากจะพูดแทน ตัว new generation ตัวน้องๆด้วยคนที่ยังไม่มี ภูมิต้านทาน
อืม
ถ้าเขาต้องมาเจอเขาจะรู้สึกยังไงขนาดใหม่อยู่มานานแล้วใหม่ยังเป๋เลยอะค่ะ
จริงๆคอมเมนต์นั้น
เป๋แบบอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
อ๋อไม่เจ็บ
อ่า
อ๋อยังเหรอ
อยากค่ะ
คืออันไหนที่มันรู้สึกว่ามัน
เออหนักสุดที่เราแบบว่า
หมดความอดทน
เป๋เลยเมื่อกี้เห็นไหม
ไม่ไหว เออ อันไหนอันที่รู้สึกว่าหนักสุดแล้วนี่ที่เราจะ
น่าจะไม่อันเนี้ยหนักสุด
ไม่ใช่
ช่องนี้ไม่ใช่
เรื่องไหน
เรื่องไหนที่รู้สึกว่าหมดความอดทนรู้สึกว่า
คำไหน มีคำไหน
ที่จริงใหม่ฟ้องใหม่ไม่ได้ต้องการคำขอโทษเลย
อืม
คำขอโทษไม่สำคัญอะไรกับใหม่เลยแต่ใหม่อยากหาเงินเพื่อไปช่วยเหลือสัตว์อะค่ะเพราะว่าที่หนักที่สุดคือบอกว่าใหม่อะเห็นด้วยกับการทารุณใช่ไหมคะ แล้วที่บ้านใหม่อะมีเป็นกองทัพเลยอะ
อ่า
ลูกๆใหม่อะน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครยังไม่รู้เนี่ย คือใหม่ทำบุญกับสัตว์เยอะมากแต่ใหม่อาจจะไม่ได้โพสต์บอกหรือใหม่อาจจะเวลาใหม่ทำบุญใหม่ไม่ได้บอกทุกคนหรอกว่าเราทำบุญกับอะไรบ้างที่บ้านใหม่มีแมวดำนะแม่ใหม่เลี้ยงอยู่
อืม
แต่ทุกคนก็คือไม่รู้ไงก็แต่พอมาว่าเราแบบโอ้เราเห็นด้วยกับการอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่า เราก็ควรจะทำอะไรและอีกอย่างหนึ่งโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ใหม่ภาคภูมิใจและใหม่เห็นเพื่อนใหม่ทุกคนตั้งใจทำมากและการที่มาเห็นแบบ ขอโทษ refer ถึงฟิล์มที่ต้องมาเสียน้ำตากับเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบตอนที่ใหม่ดูใหม่รู้สึกว่า ใหม่เข้าใจเขาว่าการที่เป็นนักแสดงการที่ได้โปรเจกต์ดีๆมาทำแล้วมันต้องมาเจออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากโดนแล้วเราก็รู้สึกสงสารเพื่อนเราสงสารเราก็เลยต้อง protect ตัวเองและ protect นักแสดงทุกคนให้ได้เพื่อให้แม่หยัวยังดำเนินต่อไปแล้วก็คนได้ดูผลงานของพวกเราค่ะใหม่ก็คิด
นักแสดงว่าถูกเป็นเป้าในการโจมตีหรือว่าจะตกเนี่ย
คือถ้าในเรื่องอะค่ะในเรื่องนักแสดงทุกคนที่น่าจะเป็นเป้าสนามอารมณ์หรือเป้าที่โดนด่าได้ง่ายสุดก็คงจะเป็นใหม่
อืม
<laughs> ใหม่ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วใหม่รู้ว่าใหม่เวลาคนด่าใหม่มันจะมีความสุขหรืออะไรใหม่เข้าใจค่ะแต่ว่าใหม่แค่รู้สึกว่า ถ้าด่าได้แต่อย่ากระทบงานค่ะ
เป็นไปได้ไหมเพราะว่าเราไม่เคยตอบโต้เขาเลยเขาเลยรู้สึกว่าการ
เพราะว่าใหม่จะมองข้าม
ใช่ใหม่ชิลไงใหม่ชิลใหม่เจอมาเยอะใหม่ใช้ความนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งนี้ก็ ครั้งนี้ก็ลองดูค่ะลองดูเผื่อจะช่วยเหลือสัตว์ได้หลายตัว
หลังจากเราทดลองแล้วมีแบบว่ากลับตัวไหมกลับแบบ
อย่างตอนคุยกับพี่เจมส์เขาว่ายังไงบ้าง
พี่เจมส์อ๋อพี่เจมส์ฝากบอกว่ามีอะไรโทรหา
หาที่
อ่
ทนาย
อ่า
า
เขาบอกหนูบอกว่าหนูวันนี้มาเจอสื่อค่ะพี่หนูควรตอบยังไงบ้างอะไรเงี้ย เราก็จะดูหน่อยเนาะตอบยังไงให้สวยเนาะ
เยอะไหมคะ
พอจะบอกมูลค่าได้ไหมคะ
โอ้ เครียดมาก
เออใหม่เออเยอะไหม
เยอะไหมคะ
มูลค่าได้ไหมคะ
หลายรายไหม
กี่โพสต์กี่โพสต์
หลายคนอยู่ค่ะที่แปะไว้นั่นคือแค่หนึ่งใน
อืม
อ่า
เท่าไหร่
แต่เขาลบแต่เราแคปทันแล้ว
คือใหม่อะโพสถามถูกใหม่โพสใช่ไหมคะพอโพสปุ๊บอะ
อ่า
วันนั้นผู้ช่วยใหม่บอกว่าแอคระเบิดกันหลายแอคมากเลยค่ะ แล้วคนก็ออกมาขอโทษกันก่อนอะไรเงี้ยใหม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำบุญช่วยเหลือสัตว์กัน
ไม่พี่ถามในใบแจ้งความอ่ะสรุปว่ามันฟ้องในคอมเขาเรียกนะโพสต์ว่าอะไรอ่ะ
บอก
มันมีหลายคำมากค่ะ
ใช่เพราะว่าคนที่ใหม่โพสต์อ่ะคนก็เลยบอกว่ามันคือความผิดยังไงมันเบาเกินไป
คือใหม่ไม่รู้เรื่องของ
กฎหมาย
กฎหมาย
ใช่ใหม่ก็เลยเนี่ยค่ะใหม่ก็เลยถามใหม่ก็เลยบอกให้ถามทนายให้ถามพี่เจมส์เลยว่าพี่เจมส์ทำคดีให้ใหม่ยังไงแล้วก็เหมือนแบบในรูปแบบของข้อความเอาข้อความไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ที่จริงอะทุกคนถ้าเข้าไปอ่านอะมันเกินจะบรรยายจริงๆมัน
ซึ่งแสดงว่ามันไม่ได้มีแค่ข้อความนั้นที่ใหม่โพสต์ใบแจ้งความใบเดียว
ค่ะ
แสดงมันมีหลายใบ
มันน่าจะค่ะแต่หนูก็ไม่ค่อยได้ไปลง
อืม detail
ใช่หนูไม่ค่อยได้ลง detail เพราะว่าหนูก็กลัวว่าหนู sensitive เลย
แต่ใหม่ทราบใช่ไหมพอเราโพสต์ไปแล้วคนก็ไป คิดอีกฝั่งว่ามันฟ้องได้หรอมันผิดจริงหรอมันใช่หรอ
ใช่ค่ะหนูก็เห็นอยู่เหมือนกันค่ะก็ดีอะเป็น case study กันไป
แสดงว่ามันมีหนักกว่านั้นที่เราไปแจ้งแต่เราไม่ได้โพสต์
มีค่ะ
แล้วรู้สึกไงพอเราโพสต์ไปเสร็จปุ๊บ
หนักกว่านั้นไม่น่าไม่กล้าโพสอะ
อ่า
อ๋อมีกี่ใบคะที่บ้าน
เยอะไหมใหม่
หนูไม่ให้เข้าบ้านอะ
อ่า
บอกก่อนหนูไม่เอา bad energy เข้าบ้าน
เอา อ่า
อ่า
ทุกอย่างอยู่ที่ทนาย
อ่
อ่า
ยังเปิดเรื่อยๆไหมคะตอนนี้
า หรือว่า
เปิดรับสมาชิกใหม่อะค่ะ
รอบสองเหรอ รอบแรกรอบสองเหรอ
เคสต่างๆเข้ามา
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
ยังเปิดได้อยู่เรื่อยๆ
เอารอบแรกไปแล้ว
เปิดรับ
เลย
รอบสองเหรอ
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
เออ
ซึ่งแต่ละ
หนูอยากได้เงินไป
อ่า
ช่วยน้องแมวน้องหมาค่ะเพราะว่าเคสเนี้ยที่เราโดนแขวนนะมันเกี่ยวกับน้องแมวน้องหมาเนาะ
อ่า
เผื่อเราจะได้ช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่า
อ่า
เราเจ็บจากสิ่งนี้
อ่า
เราเจ็บจากการที่คนมาบอกว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งนี้ซึ่งใหม่บอกว่าใหม่ไม่เห็นด้วยนะคะ
อืม
ไม่รู้สึกไงพอเสียงมันแตกเสร็จคนก็เลยบอกว่าจะฟ้องเรากลับ
ใหม่ไม่เห็นด้วยเลย ได้เอามาเลย
จริงๆได้คุยกับพี่เจมส์ไหมว่าในกรณีเนี้ยที่
ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่โอเคมากทำอะไรกับใหม่ก็ได้เลยค่ะมันใหม่โอเคมากค่ะ
ใหม่พร้อมตั้งรักทุกเรื่องเลยเหรอลูก
ใหม่ก็ต้องพร้อมค่ะเพราะ
แกร่ง
อ่า
ว่าอยู่ตรงนี้ เนาะแล้วเราทำชีวิตอย่างถูกต้องอะ มาแล้วเราก็มุ่งหน้าทำสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นเราไม่มีอะไรจะต้องกลัวไม่มีอะไรที่ต้องเสียเรา การที่คนมาด่าเราแล้วเขาถูกก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ากับสังคมเหมือนกันนะคะที่แบบ โดนด่าแล้วยัง โดนบอกว่าเหมือนคนจะ encourage ให้คนด่ากันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควร
ตอนนี้ในส่วน
แล้วถามว่าวัคซีนของใหม่คืออะไรนะวันนี้ที่ทำให้เป็นใหม่ดาวิกาวันนี้
แฟนๆมั้งคะถ้าไม่มีแฟนๆหนูก็คงไม่ถ่ายหนังไม่ถ่ายละครนะคะถ้าไม่มีพี่ๆที่คอยดูแม่หยัวไม่มีพี่ๆที่มางานแล้วแบบเรารู้สึกดีใจที่ได้เจออะไรเงี้ยเราคงแบบ
อืม
เราคงไม่ทำงานต่อไป
ไม่ในส่วนของคดีตอนนี้มันไปถึงขั้นตอนไหนแล้วอะ
ก็แจ้งความนะคะแจ้งความ
ยัง
ยื่นอยู่ค่ะ
ทีนี้ก็รอที่จะเรียกผู้
อยากให้อัปเดตไหมล่ะ
ดำเนิน อ่า
<laughs> เอาไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ
แต่กำลังใจของพี่เต๋อมาเต็มเหมือนกันนะ เดี๋ยวอะไรนะเอาใหม่
ปีใหม่เลยเหรอลูกเดี๋ยวเราก็เจอกันอีกนะเอาอีกเหรอ
ไม่
ถึงหน้าที่ดมก็ออกงานค่ะ
ไม่
ถึงหน้าที่ดมก็ได้ค่ะ
เอาหมดเวลา
สวัสดีปีใหม่นะคะเจอกันเจนจันจิตลม
ที่ลงกัน
อันนี้ใหม่ค่ะ
ไอ้ก้อนไอ้ก้อน